มันหลวม
มันพี่เด้มันหันลงอย่าง
แม่ตีนข่อยบ่ได้นี่
มันบ่ขึ้นพี่
มันสิรอด
ขยกมีอาการ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ได้ยินครับพามาเบิ่ง ดี ซี เจ็ดสิบ ครับ ติดลมครับพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่สีหาดึงนะครับ เดี๋ยวเบิ่งครับสิขึ้นบ่ บ่ดึงบ่ขึ้นก็เอาฟอร์ดครับ <laughs> ไฮนี่น่าจะลมทั้งไฮครับ ติดมาทั้งทั้งถึงครับ จำ เอาเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับ
ฟ้าพอดี โอ้ต้องสูงฟ้ามา
เอาเดี๋ยวลุ้นนำกันครับสิขึ้นบ่ ฟรีครับฟรีซื่อๆ ถ้าหนามันแก่นครับแถวนี้มันแก่นอยู่เพราะนั้นค่ำนะครับเลยฟรี โอ้สบายสบายครับ พอได้สู้กันซื่อๆครับมันฟรีครับบ่ถึงว่ากับจมแห้งถ้าตก ไอ้น้องสาเก่าจังซี่ก็ น่าจะขึ้นยากครับ เป็นอาการฟรีซื่อครับ แต่ก็ต้องรถใส่รถอีกคันหนึ่งสู้ขึ้นนะครับ เขาก็สูงแห้งครับหน้าก็เป็นหน้าลม โอ้ หน้าค่อนข้างลมครับ นี่ครับเขาสูงกะจังซี่แหละเขาสูงแล้วหน้าลมก็ กินยาครับ เสียงนี่โหลดครับเสียงรถนี่โหลดเลยเพราะเขาค่อนข้างหนาครับ
บ่บ่ค่อยฟังเด้มันมีแต่หมู
โอ้ยมองได้มันน่ะเพิ่นเองร่องรอก่อนหมู่โล
เขาหนาแห้งครับเสียงเครื่องนี่โหลดเลย น่าจะบ่ล่มอีกแล้วครับผม <laughs> น่าจะประมาณแล้วครับ ว่าเขา เขามันสูงครับ เกี่ยวยาก เวลายกปากสูงๆนี่ก็ เขามันก็อันนี้นะครับ เขาค่อนข้างหนานำแหละนะครับแล้วอีกหน้าลมนะครับ แต่ว่าน่าจะล่มอยู่ประมาณจะแถวแถวแจนี่นะครับมันเกินก็บ่น่าจะล่มหรอก เอาครับประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ